สวัสดีครับพบกับช่อง boottoys กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในคลิปสั้นๆ เหมือนเดิมครับผมตามสไตล์ boottoys นะครับ ออรอบนี้จะทีเด็ดกว่าทุกครั้งนะครับผมมีการันตีครับเออยังไงก็ได้แน่ๆครับ <laughs> วันนี้เราจะเห็นแสงสีม่วงเออใครที่ถามอ่าเข้ามานะครับดาบม่วงผมเปิดได้เมื่อวาน สดสดร้อนๆแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ครับเปิดเล่นแพะใบหนึ่งมาเฉยครับ วันนี้เราจะมาลุ้นสัตว์ม่วงกันนะครับผม เราเริ่มจากอาวุธก่อนดีกว่าเพราะว่าเรามีของม่วงละ เราก็ไปกันเลยครับ ความเกลือของเกมนี้ไม่ต้องพูดถึงครับว่า โคตรเกลือครับ เกลือจัดๆนะครับ ถ้ามาแบบนี้คือไม่ต้องลุ้นนะครับผมกดข้ามไปได้เลย แล้วก็นับ step สองไปเลยครับผม หน้าถ้ำต้องมีอีกาเท่านั้นครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าอีกาเป็นยังไงครับ มาแบบนี้ไม่มีนะครับแบบนี้ไม่มี เหงาเหงาไปเลยครับ เออ เปิดทั้งหมดไปผมขอ เปิดสักสามครั้งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ อัญเชิญมือมารมาเปิดให้สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้แฟนผมเปิดสักเดี๋ยวหมดนี่เลยของอาวุธนะครับ นี่ไงครับอีกามาก่อนเลยเอ้ย นี่แหละอีกามาว่ะ มาเร็วว่ะ ว่าไง เอ้ยอีกามาว่ะเปิดอันแรกก่อนเลยละกัน ดูแสงหน่อย ฮึบ มา มาหน่อยลูกพ่อ เข้า cutscene เข้า cutscene หน่อย เข้า cutscene เว้ยเอาว่ะ cutscene นี่ลุ้นม่วงกับลุ้นม่วงกับส้มนะครับ cutscene ม่วงกับส้มนะครับ เป็นยังไงโอ้โหม่วง ได้อยู่ครับ ถือว่ามันมาให้นะ โอ้โหธนูม่วงครับ เอาเรื่อง ของแท้ สีม่วงมาเร็วเว้ยเฮ้ย จัดไปครับ โอ้โห ของแท้มันของแท้ สีม่วงมาครับ มาเร็วกว่าที่คิดเฮ้ยอีกามาอีกแล้วโอ้โห อีกามาแบบต่อเนื่องครับ แบบนี้มันคืออะไร ต้องส้มแล้วหรือเปล่า ต้องอาวุธส้มแล้วหรือเปล่าแล้วมาตรงกลางไงแล้วเราก็เปิดก่อนไง เราดูจากแสง เราดูจากแสงแล้วเราก็ลั่นเข้าไปเขาเข้า cutscene cutscene ไป cutscene อีกเอ้ยไม่ cutscene โอ้โหดาบคู่โอเคครับสี สีฟ้าเป็นดาบคู่ก็โอเคครับตรงสายครับมีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีแล้ว ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนครับอย่าอย่านิ่งครับอย่านิ่งครับผมตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนครับ ยังไงกันมีอีกหรือเปล่าอีกา แต่เห็นถ้ำโล่งๆแบบนี้มาอีกแล้วอีกามาอีกแล้วเฮ้ย เลทแปลกๆหรือเปล่า ปรับเลทหรือเปล่าครับเนี่ย มากันอีกแล้วครับ แล้วมาอีกแล้วไงมุมเดิมเลยไงมุมเดิมเลยเปิดอันอื่นก่อนแล้วกันรอบนี้ มุมเดิมเลยไงมุมเดิมเลย ฟึบ ฟึบ แล้วเราก็ลูดขึ้นไปเข้า cutscene ไหม cutscene ไหม cutscene หน่อย โอ้โห ไม่ cutscene ครับผม ได้เป็น <coughs> สายลมแห่งความรู้ครับคาถาเวทหรือคาถาพระไม่แน่ใจมันก็ต้องย้ำเข้าไปอีกครับ เออ เมื่อกี้จะเรียกแฟนมาเปิดนะเพลินไปหน่อย เดี๋ยวให้แฟนผมเปิดสัตว์แล้วกันครับยานมหานะแล้วกันเอ้ามาอีกแล้วไง อีกามันมาอีกแล้วไงเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มันเกินไปหรือเปล่าวันนี้ เออกะว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้อหวยแล้วครับไม่ถูกแน่นอนครับ ดวงมาแบบนี้ อย่าบอกว่าของส้มมาเลยเราเร่งไปเลยครับ ว่าไง cutscene ไหม อืมไม่ cutscene ครับผม ขยายการกระโจนนะครับเฮ้ยอันนี้ผมเหมือนผมมีแล้วนะผมมีแล้วไม่เป็นไรครับซ้ำเราก็จะไปทำเป็นของเอ่อของม่วงได้ ลั่นไปต่อครับ เหล็กมันกำลังร้อนครับ ว่าไง มีอีกไหม มีอีกเปล่าไม่มีแล้ว โอ้มาแบบต่อเนื่องจริงครับมาแบบนี้เออให้ลุ้นหน่อยก็ยังแบบโอเคนะ เออเอ้ยไม่ไม่ไม่ซ้ำครับ ขออนุญาต รวมหน่อยกันโอ้เขียวมาเยอะโอเคครับแบบนี้ เขียวหกครับมีฟ้าไหมฟ้าหนึ่งฟ้าดาบคู่ด้วยสวย ฟ้าไป เอาละ ฟ้ารวมเป็นม่วง ฟ้ารวมเป็นม่วง ไปครับ เอาแล้วไง เอาแล้วไง ฟ้ารวมเป็นม่วงว่าไง มีม่วงปะล่ะ มีม่วงหรือเปล่าล่ะ มันน่าจะเข้า cutscene อยู่แล้วนะเพราะว่ารวมของฟ้ากับของม่วงแต่เราต้องไปลุ้นข้างในครับว่ามันจะได้ม่วงหรือเปล่า เออว่าไง จิ้มเข้าไป ขอหมุนทางซ้ายหน่อยแล้วกันสุดจอไปเลย ว่าไง cutscene ไหม ไม่ cutscene เอ้าได้ดาบคู่มาอีกครับซ้ำหรือเปล่า เหมือนจะไม่ซ้ำนะ อ๋อโอ้ซ้ำครับ อันนี้รอยืนยันนะครับ ผมว่าจะ เอ่อเอาน่าจะเอาไว้ใช้นะครับแต่ต้องดูก่อนว่า อ่าการันตีดาบม่วงผมอะจะได้เป็นตัวนี้หรือเปล่า ผมจะได้ตัวนี้มากกว่านะ skill เร็ว เนี่ยครับสามอันเนี้ยสองอันเนี้ยอันไหนก็ได้ครับ อยากได้ตัวสองนี้มากกว่า เพราะเน้นเอา damage แรงครับ แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้สองตัวนี้เดี๋ยวผมลังเลตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะสวิตช์ไปเป็นธนูครับไปเอาไว้ อ่าไว้ลงดันนะ เหลืออีกสองครับ ธนูม่วงก็โอเคครับเดี๋ยวสวิตช์ไป เอาไว้เปลี่ยนอาชีพเพราะว่าผมดาบคู่มัน วิ่งตีไม่ทันพวกนักธนูครับหลังเอ้ามาอีกแล้วไงมัวแต่โม้ไง อีกามันมาอีกแล้วเฮ้ยมาเยอะไปหรือเปล่าวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ซื้อหวยครับผม ดวงไปหมดแล้วไง ขอเปิดอันแรกแล้วกัน ส้มเหอะขอร้องอยากได้ส้มบ้างอ่ะแน่พอได้ม่วงแล้วก็ไปหวังส้มซะแล้วไง cutscene ไหมล่ะไม่ cutscene เอ้ยโอ้โหซ้ำรัวๆครับ ทีนี้ออกดาบคู่รัวๆครับ เหลือใจเชื่อ สุ่มยากนะครับกว่าจะได้ตรงสายอาชีพตัวเองยากมาก จากคลิปที่หนึ่งคลิปที่สองนะครับที่ผมเปิดไปเอ้าอีกามาอีกแล้วเฮ้ยแปลกๆเฮ้ยวันนี้มันแปลกๆปรับเรทหรือเปล่า อีกามาอีกแล้ว ขอเปิดอันแรกแล้วกันครับ ตอนนี้หมุนขวาหนึ่งทีหมุนซ้ายหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยที่ขวาครับ cutscene ไหม โอ้โหไม่ cutscene ครับเป็นดาบใหญ่นะครับสายลงแห่งการการจู่โจมครับ โอเค อาวุธหมดไปแล้วครับขออนุญาตผสมก่อนแล้วกันนะครับผม ติดน้ำเงินมาหนึ่งโอเคน้ำเงินหนึ่งได้อยู่ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสายอาวุธนะครับผม <coughs> เดี๋ยวให้แฟนผมเปิดเลยครับเก้าใบนี้ครับผมอยากได้สัตว์ส้มครับผม ตัว เปิดให้หน่อยจ้า เราแบบว่ารัวๆเลยนะ มาเร็ว มามามาไม่ต้องใส่หัวเร็วๆมาเช็คดวงหน่อยเฮ้ยวันนี้ออกดีวันนี้การันตีออกรัวเลย มาครับผม มา เออเปิดเลยเปิดเลยลองดูเอาสักสามใบอะสามใบมีมีเก้าใบเอาไปสาม จัดไปครับผมแสงสีส้มมาไหม ฟึ้งไม่มีเราข้ามไปเลยนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลาครับผม เอา ต่อเนื่องต่อเนื่องสามใบอะสามใบรัว กดใช้ครับกดใช้ครับ โบะเอาให้ แสงสีส้มไหม ปึ้งอ้าวเราไม่มีเราข้ามไปเลยครับเราข้ามไปเลย อ่ะอีกทีอ่ะกดตรงนี้เลย ย้ำไปเลย ย้ำไปครับโบ๊ะเขาให้ เอาละแสงสีส้ม บึ้งเฮ้ยไม่มาครับให้อีกทีนะให้อีกทีอีกที เดี๋ยวห้าใบเขาจัดการเอง นะอีกหนึ่งใบครับ ให้สี่ใบอ่ะ โอเคมือซ้ายป้ายขี้ครับก่อนเดินจากไปก็ฟ้าเหมือนเดิมครับผม โอเค ตาผมแล้วครับของแท้มันอยู่นี่ไงของแท้ เมื่อกี้ถือว่าล้างสวยไปแล้วครับผม <laughs> เอ้ยไม่ส้มเลยเกินไป เขาว่ามึงดวงดีอาวุธไปแล้ว จัดไปต่อครับ โอ้โหไม่ส้มเลย ไม่ส้มนี่โอ้โหแล้วขาวล้วนเลย ย้ำไป ขอส้มหน่อย ส้มมา หนักหนัก ทุกทีสัตว์เปิดง่ายกว่าอาวุธนะทำไมวันนี้อาวุธมาดี โอ้โห ถามจริง เหลือหนึ่งใบสุดท้ายครับเอาไป จะได้ไม่เสียเวลาครับส้มไหมเออใบสุดท้ายได้ลุ้นครับผมอุ้ยสองใบไง แล้วมาสองเขาให้ทีเดียวสองเลยไง เอาวะมาครับผม แล้วมาเป็นยังไง โอ้โหสีฟ้าละเห็นแสงสีฟ้าแวบๆอยากเข้าคัสซีนบ้างอะ เอออย่างล่าสุดนะครับเออทางเว็บเขาประกาศเลยนะของคนไทยใช่ไหมครับ ที่ได้ ที่ได้สัตว์แดงคนแรกของเซิร์ฟ โดนเท่าไหร่สามล้านหรือสามล้านห้านะที่ผมเออผมเห็นข่าวแวบๆโอเคน้ำเงินคู่ครับ น้ำเงินคู่ก็จัดไปเลยไง สิบเจ็ดตัวครับไป โอเคเขียวประมาณนึง เขียวแปดครับไปฟ้าสักหนึ่ง โอ้ยฟ้าสองไปเลย โอเค เอาละ มาครับ ฟ้าขอลุ้นเป็นม่วงหน่อย ขอลุ้นเป็นม่วงหน่อยละกันครับผม มาครับ ให้หมุนขวาเท่านั้น โอ้โหลาโง่ มาครับผมแล้วมาชมการันตีกันนะครับการันตีของอาวุธม่วงและสัตว์ม่วงครับผมขออนุญาตไปเป็นอาวุธก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่ซีเรียสอาวุธแล้วแต่ผมซีเรียสเรื่องสัตว์มากกว่านะครับเพราะสัตว์ม่วงผมก็อยากได้กวางนะเอาแบบเอาใช้กวางมาเลยน่าจะดีสุด ว่าไงครับ มาลุ้นกัน ดาบคู่ อันบนสุดดาบคู่อันบนสุด ดาบคู่อันบนสุด คัตซีนนี่มันสวยจริงๆนะ แต่หาดูยากจริงๆครับ <laughs> หาดูยากจริงๆ โอ้โห อย่าบอกนะ เฮ้ยแต่มันออกดาบคู่นะเฮ้ยแต่มันออกดาบคู่นะแต่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าอันเดียวกัน เชื้อไฟแห่งความเจ็บปวดอย่าบอกนะเชื้อไฟแห่งความเจ็บปวดอย่าบอกนะโอ้เกินไปหรือเปล่าซ้ำไอ้ทิศ โอ้โห เฮ้ยแล้วถ้าซ้ำ ถ้าซ้ำผมสามารถเปลี่ยนเป็นอันเดิมได้ไหม เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นดาบคู่เหมือนเดิมได้ เท่ากับมันจะสุ่มอันที่ดีกว่าอ่ะนะผมลองลองเลยครับลองให้ดูเลย ขอ ขอขั้นสูงกว่านี้ ขอขั้นสูงกว่านี้ขอขั้นสูงกว่านี้ ขอขั้นสูงกว่านี้หน่อย จัดมาเพื่อน เออการสังหารหมู่ การสังหารหมู่แห่งความเจ็บปวดเฮ้ยดีหรือเปล่า การสังหารหมู่แห่งความอยู่ล่างๆมั้งเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะ ขยาย damage ทักษะเฮ้ยโอเคอยู่นะผมว่า ห่างกันนิดหน่อย ได้ crit damage ระยะใกล้ด้วย โอเคครับโอเคโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุ้นสัตว์ม่วงกันต่อเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับผม ขอแจมแจม ขอแจมแจม cutscene โอ้โห สัตว์ม่วงผมไม่เคยเห็น cutscene นะครับ มึงวางน่ากลัวดีเหลือเกินขอกวางอย่าเอาลาโง่มานะ ขอกวางได้ไหม กวาง เฮ้ย เฮ้ยหมีเหมือนจะโอเคนะ หมีดำของ ผู้ค้าพเนจรครับ เหมือนจะโอเคนะเหมือนจะโอเคนะหมีดำ หมีดำอยู่ขั้นไหนเพราะจะมีสามตัวที่ผมอยากได้เนี่ยมีสามตัวเนี่ย หมีดำเขาอยู่ไหน อย่าบอก อ๋อข้างๆลาโง่เลยหมีดำ <laughs> โอ้โห เปลี่ยนได้นะพันสอง ผมอยากได้ดีกว่านี้ขออนุญาตเปลี่ยนโอ้โหหนักหนักอยู่นะถ้าเปลี่ยนอะ ไปเปลี่ยนไปเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ อย่าเอาลาโง่มา อย่าเอาลาโง่มานะเปลี่ยนไปแล้วด้วย ขอดีๆเพื่อน ขอดีๆเพื่อนกวางมา กวาง กวาง โอ้โหได้อะไร แรดเหรอเอ้ยแรดโอเคตัวที่สองไหม ใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยไม่ใช่แรดเหรอควายเหรอ <laughs> ควายต่อสู้เกียรติยศ ควายเหรอมันเป็นควายเหรอตัวเนี้ย เอาอยู่ไหน โอ้หมูป่าควายอยู่ไหน เอาควายอยู่นี่ ควายโอเคครับ ต่างกันไม่เยอะ โอ้ อัตราเกิดสถานะผิดปกติเจ็ดเอ้ยได้อยู่นะ ดีเหรอ ผมว่าไอ้กวางแม่งดีกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง boottoys ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับผม